เป็นสถาพรเลยครับโดนอัดเข้าไปครับเรียกฟาวล์ให้กับทีมได้
นี้ค่ะ
อาจจะเสียประตูเร็วครับแต่ก็ได้คืนเร็วครับทำให้สถานการณ์ของชลบุรีก็ยัง
สวยมากเลย
ถือว่ากลับมาอยู่ในเกมได้ไวครับตอนนี้
เชียร์ค่ะ
ฟรีคิกของหนองบัวครับ ลีออน เปิดลึกเข้าไปแล้วได้โหม่งด้วยครับเลโอแต่ว่าเลโอเนี่ยไปฟาวล์ก่อนครับ ถูกจับมายืนกองหน้าเลยนะครับเลโอซันโตสครับเพื่อที่จะสู้ลูกกลางอากาศตรงนี้เลยครับ คือจริงๆเจ้าตัวก็ ก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ
ที่เอาตีหัวเสาค่ะเหมือนมาตีตรงกลาง
ทำไปหนึ่งแอสซิสต์เลยครับ
คือมันตีได้หลากหลายขึ้นค่ะแล้วเนี่ยค่ะ โอ้สุดยอดค่ะ
บอลอาจจะยังไม่ถึงเขาบ่อยนักเลยครับเลโอซันโตส
สิบเอ็ดต่อสิบ
เฉลิมพงศ์ครับแหม เป็นที่ข้อเท้าครับจังหวะเตะสกัดออกไปเมื่อสักครู่อาจจะมีพลิกแต่ว่า ต้องดูว่าจะไหวไหมครับ
โอ้ย